สวัสดีครับ ผมมีเรื่องเล่าเขย่าขวัญชวนหลอน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกัน ในค่ำคืนวันนี้ครับ ซึ่งเรื่องราวมันเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง เมื่อตอนที่เขาได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัด ซึ่งเขาได้ทำงานรับราชการเป็นครู และได้เช่าบ้านหลังหนึ่งเป็นที่พักอาศัย แต่บ้านที่เขาได้ไปพักอาศัยอยู่นั้น มันไม่ได้มีเรื่องราวชวนหลอนอะไร แต่ที่มีมันคือบ้านที่อยู่ข้างๆกัน เขาได้อธิบายลักษณะบ้านที่อยู่ข้างๆกันไว้ว่า ลักษณะบ้านจะเป็นบ้านปูนตึก3ชั้นเล็กๆ เก่าๆ คล้ายบ้านคนจีนในไทย บ้านหลังนี้ไม่ได้มีคนอยู่ แต่เจ้าของบ้านได้ปิดปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน ชั้น2และชั้น3 ส่วนชั้น1ชั้นล่างสุด เปิดให้คนเช่าขายของ เป็นร้านกาแฟ โอเลี้ยงยกล้อ น้ำชา มีบางวันได้หยุดงาน เขาก็แวะไปนั่งกินที่ร้าน เพราะร้านนั้นอยู่ใกล้มาก เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว จุดเริ่มต้นเรื่องราวที่น่ากลัว มันเริ่มจากคืนวันหนึ่ง ซึ่งเขาพักอยู่ที่บ้านหลังนี้มานานมาก แต่ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอเรื่องผีๆ แต่เขาก็ได้มาเจอผีเข้าให้ในคืนวันหนึ่งจริงๆ เขาเล่าว่า ในคืนวันหนึ่งที่เขานอนหลับอยู่ภายในห้องนอน เขาได้ยินเสียงคล้ายผู้ชายหัวเราะ ซึ่งเขาได้ยินผ่านทางหน้าต่างห้องนอนของเขา ซึ่งหน้าต่างห้องนอนเขาก็อยู่ติดกับบ้านหลังข้างๆพอดี พอเขาลุกออกจากเตียงนอน แล้วเดินมาเปิดประตูที่ดาดฟ้าออก เขาก็เดินมาหยุดที่ระเบียงดาดฟ้า แล้วก็มองไปดูที่ดาดฟ้าบ้านข้างๆ ปรากฏว่า เห็นเป็นเงาดำนั่งหันหลัง อยู่ขอบระเบียงดาดฟ้า รูปร่างลักษณะคล้ายผู้ชาย แล้วก็นั่งหัวเราะ เขาก็พยายามสังเกตดูว่า นั่งอยู่กับใคร ที่เห็นก็นั่งอยู่คนเดียว หรือว่าคุยโทรศัพท์กับใคร แต่มองดูดีๆ ก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์ แอบหลอนอยู่เหมือนกัน เขาจึงตัดสินใจ ตะโกนเรียกบอกไปว่า เงียบๆหน่อยได้ไหมครับ ผมต้องการพักผ่อน เขาตกใจมากกับสิ่งที่เห็น เมื่อเงาดำคล้ายผู้ชาย ที่นั่งอยู่ขอบระเบียงดาดฟ้า หันหน้ามาปรากฏว่า ใบหน้าขาวซีด ปากเป็นแผลเวอะ มีเลือดไหลออกมา พร้อมกับเปล่งเสียงหัวเราะออกมา มันทั้งน่ากลัวและสยดสยองเป็นอย่างมาก เขาจึงรีบปิดประตูและเข้านอนไป แต่เสียงหัวเราะนั้นก็คงยังอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้ย้ายออกจากบ้านเช่าหลังนี้แต่อย่างใด เพราะคิดว่าต่างคนต่างอยู่ ถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขา เขาก็จะไม่มาทำอะไรเรา แต่มันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดไว้ ถ้าหากผีอยากมีส่วนร่วมกับคนล่ะ จะทำไง และสิ่งที่เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ก็มาเกิดขึ้นจนได้ ตอนที่เขานอนอยู่บนเตียง และเอาผ้าห่มคลุมหัว เขาได้ยินเสียงเหมือนคนถอนหายใจเฮือกใหญ่ๆ อยู่ข้างๆตัวเขา เขาได้ยินชัดมาก เพราะว่าเสียงมันอยู่ใกล้ๆ เขาภาวนาบอก อย่าให้มีอะไรเลย จากนั้นเขาก็เปิดผ้าห่มที่คลุมหัวออก พอเปิดออกมาดู ก็ยังไม่เห็นมีอะไร มองไปด้านข้างตัวเขา ตรงที่ได้ยินเสียงถอนหายใจ ก็ไม่เห็นมีอะไร เขาคิดว่า คงไม่ใช่ละ มันแปลกๆ หูคงไม่ฝาด เพราะได้ยินเต็มสองรูหู วินาทีนั้น เขานอนไม่หลับทั้งคืน เจอผีหลอก และเจอเรื่องแปลกๆ ชวนขนหัวลุก พอเช้ามา เขาก็เดินผ่านคนคนหนึ่งที่อยู่ในซอย ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จู่ๆ ก็ถามเขาว่า นอนหลับสบายดีไหม เจอบ้างยัง เขาก็งงๆ ที่ถามมาแบบแปลกๆ ก่อนเดินจากไป ก็พูดทิ้งท้ายอีกว่า ถือว่าคุณใจเด็ดพอนะ ไม่มีใครเขากล้าเข้ามาอยู่กันหรอก กี่รายกี่รายก็เพ่นหนีกันแนบ เจ้าของบ้านที่ปล่อยให้คนเช่า ยังไม่กล้าอยู่เลย เห็นว่าจะประกาศขายบ้านทิ้ง แต่พอดีมาเปลี่ยนให้คนเช่า เจ้าของบ้านก็ไปอยู่บ้านอีกที่หนึ่ง และคนเช่าล่าสุดก็คือคุณ พูดจบคนนั้นก็เดินจากไป เขาก็มาคิดทบทวนถึงคำพูดของคนนั้น ว่าเขาพูดถึงอะไร เขาก็พอจะเข้าใจถึงสิ่งที่คนนั้นพูดแล้ว คนที่พูดบอกเขา ก็คงจะหมายถึงผี ที่เขาเจอมาหมาดๆเมื่อคืนนี้ มันคงถึงคราวดวงตกของเขาจริงๆที่เจอผี ในวันเดียวกัน พอค่ำลง เขาก็เข้านอนตามปกติ นอนแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยง่วง ก็ตื่นมานั่งดูทีวี เขาก็นั่งดูทีวีไปเรื่อยๆ จู่ๆไฟฟ้ามันก็ดับ เขาก็เลยเอามือลูบๆคลำๆหามือถือ พอได้มือถือมาก็เปิดไฟฉายมือถือ เขาก็ส่อง ที่ปลั๊กไฟ เพื่อที่จะดึงปลั๊กทีวีออก จังหวะที่กำลังดึงปลั๊กไฟออก หางตาเขามันไปเห็นอะไรสักอย่าง เหมือนเงาหัวคนชะโงกหน้าลงมาดู เงามันกระทบแสงข้างนอก แล้วลอดผ่านกระจกหน้าต่างเข้ามา จึงทำให้เขาเห็นเงาได้อย่างชัดเจน เขาขนหัวลุกซู่ไปหมด เขาจึงตะโกนถามไปว่า ใครอะ แต่ก็เงียบ เขามานึกออกได้ว่า บ้านข้างๆ ชั้น2และชั้น3มันไม่ได้มีคนอยู่ ชั้น1ที่เปิดร้านขายกาแฟ ก็ปิดร้านและกลับบ้านไปแล้ว มันทำเอาหลอนถึงขั้นสุด เหมือนว่าตัวเองอยู่แถวนั้นคนเดียว เขาจึงค่อยส่องไฟฉายมือถือ และค่อยๆเดินไป จนถึงประตูดาดฟ้า พอเปิดประตูออกไปดู ก็เจอเต็มๆ เห็นเงาดำคล้ายผู้ชายที่เจอเมื่อคืนวันก่อน ตอนนี้ห้อยหัวลงมา จากหลังคาบ้าน เลือดไหลหยดย้อยเป็นทาง คืนนั้นนอนไม่ได้ทั้งคืน จนต้องไปอาศัยนอนกับเพื่อนสนิทอีกคนที่อยู่ใกล้ๆกัน หลังจากเจอเหตุการณ์หลายครั้งติดต่อกัน เขาก็นอนแบบหวาดระแวงมาตลอดแทบจะทุกคืน วันหนึ่ง ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายไปสอนเด็กนักเรียนอีกที่หนึ่ง เขาก็ต้องย้ายออกจากบ้านหลังที่เขาอยู่ด้วย พอขนข้าวขนของใส่รถเสร็จ เขาก็แวะมานั่งดื่มกาแฟที่ร้าน ก็ตึกข้างๆบ้านเช่าที่เขาอยู่ ก็เลยถือโอกาสถามพ่อค้าไปว่า บ้านที่เช่าขายกาแฟ มันเคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนไหม พ่อค้าเล่าว่า เจ้าของบ้าน จ้างคนงานมาซ่อมแซมบ้าน มันมีคนงานคนหนึ่ง ขึ้นไปซ่อมหลังคาบ้าน ที่ห้องชั้น3ที่มีดาดฟ้า เขาพลาดท่าตกลงมาจากหลังคาบ้าน เสียชีวิตในทันที แต่พ่อค้าไม่เคยเจอผี เพราะร้านเปิดเช้าปิดเย็น และพ่อค้าก็ไม่ได้นอนที่ตึก เพราะว่าไปนอนอีกที่หนึ่ง แต่เห็นเขาเล่ากันว่า คนอื่นๆก็เคยเจอเงาดำๆนั่งอยู่ขอบระเบียงดาดฟ้าเหมือนกัน เขาจึงมานึกถึงเหตุการณ์ที่เขาเจอ มันทำเอาหลอนยิ่งขึ้นไปอีก เพราะเขาไม่คิดว่า เขาจะเจอผีตัวเป็นๆขนาดนั้น